เราจะต้มเกาลัดเกาลัดที่แม่เก็บให้นะตอนหน้าร้อนเนี่ยแช่ช่องฟิตไว้เวลาหิวก็มาต้มกินฝนตกต่อกันแบบเจดวันได้ทั้งเนาะน้าชลีเจวันแล้วอนะ่ะฝนตกดูดิเป็นหวัดแล้วเนี่ยมียาไหมมียาแก้หวัด กินยาแก้หวัดดักก่อนเป้หายาแก้หวัดในเก้เลยฝนตกต้องเจ็ดวันต่อกันทุกวันหายาแก้หวัดกินไปก่อนเดี๋ยวไม่จะติดคนอื่นแล้วน้ำไอ้มองอ,อ่ะกินอยู่ในหมอ้อเทกินอุ่น ครึ่งไหมหรือว่าไงแ <c oughs> ต่นี่เหรออันอนี้ไม่มีคือบ้านเรากินเม็ดนะแต่ฝรั่งแบบฝรั่งไม่กินข้างในอย่งยเงี้ยกินกุ้งสดเอาแล้วกันวันนี้ Des aérosols et la dose infectieuse de coronavirus nécessaire à infecter une autre personne. Merci beaucoup. Bon, bon, ah, Piquée, non, มียาแก้วัดไหมพีม่ีมืมอเบนนี่นะจ๊ะสง่งผมหผมใหญ่ไม่สวยผมใหญ่เวถ่ายเมื่อวานนัเนแ่ลอันนี้อันนี้นาเวเนี่ย ันเหมือนหัวเช้เท้าอะ่ะเตรียมของนะจ๊ะโคกไก่ยาเทศฮะลุกมากลาให้สะอาดอันนี้น้ำมันโอรีแดดมาลค <Okay. S 1> ต้องซื้อไปกินที่ไทยเนาะ คือชอบนะใส่ซอสพีมาเลยจ้าพอแล้วกุดกุดเสร็จแล้วนะจ้าไม่ได้ชอบกินกับซ้อมอ่ะไม่ถน,นัดไม่ต้องกินกับช้อนอะ่ะ เพื่อคุชคุิอะือคุคินนจอร่อยครับเมกซี่นะนชิมไก่เบรลี่ก่อนเบรลี่แบบว่าไม่ไม่ชอบปรุงเยอะชอบมีแบบแค่เกลือพริกไทยอ่ะ